เมื่อ 2 วันก่อนผมไปเจอลำโพงบลูทูธตัวหนึ่ง Table Pro MG2 61 บาทเท่านั้นเอง ฟังก์ชันจะขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน ผมเพิ่งสั่งมา นี่ หน้าตาน้องก็สวยสดงดงามครับ มีหลายสีให้เลือก สีน้ำเงิน สีแดง สีเทา สีดำนะครับ ฟังก์ชันก็สามารถต่อได้หมด ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก มือถือ PC ตั้งโต๊ะต่อได้หมดเลยนะครับ จับดูชิ้นงานครับ วัสดุก็ใช้ได้เลยนะครับ ประกอบงานนี่เนียบมาก ฟังก์ชันปุ่มใช้งานก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ ใช้งานง่าย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ แค่เปิดก็ใช้งานได้แล้ว นี่เรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าครับว่ามีอะไรมาบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นปุ่มเปิดนะครับ ที่ 2 ก็จะเป็นชาร์จไฟ ส่วนที่ 3 นี่คือ micro SD card เสียบเข้าไปก็เล่นได้เลยครับ อันที่ 4 นี่ก็จะเป็น USB นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เพลงก็จะ run ทันทีเลย <laughs> เสียงที่ได้ก็ไพเราะจับใจดีใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับเบสแน่นตึบตึบตึบนะครับลำโพงบลูทูธตัวเล็กๆ ขนาดนี้สำหรับพกพานะครับ เวลาไปนั่งแคมป์หรือไปนั่งชิลที่ไหนก็พกติดตัวไปได้สะดวกสบายนะครับ แนะนำเลยครับลำโพงบลูทูธราคาเบาๆขนาดนี้เสียงก็ดีใช้ได้นะครับ พกไปไหนก็สะดวกสบายอยากได้ก็จิ้มเลยนะครับที่ตะกร้า 61 บาทเท่านั้นเอง